พลอยเฌอมาลย์ซูบผอมจนทุกคนเป็นห่วง ล่าสุดบอกแบบนี้ หลายคนต่างตกใจอย่างมาก เมื่อเห็นภาพล่าสุดของนางเอกซุปตาร์พลอยเฌอมาลย์ที่ซูบผอมไปมาก จนแทบจำไม่ได้ ทำเอาหลายคนต่างแสดงความห่วงใย และสงสัยว่ากำลังมีผลงานละคร หรือภาพยนตร์หรือเปล่าที่ต้องลดน้ำหนักหรืออย่างไร ล่าสุดสาวพลอยได้โพสต์ลงอินสตาแกรมท่ามกลางหลายคนชมความสวยของมัม ก็มีชาวเน็ตมาคอมเมนต์แสดงความห่วงใยบอกว่า พี่พลอยขาเห็นคลิปน้องพนักงานแมคโคร ที่ถ่ายรูปคู่กับพี่พลอย คนดูเป็นหลายล้าน เห็นพี่พลอยผอมมากๆเลยค่ะ เป็นห่วงมากๆค่ะ พี่พลอยทานเยอะๆนะคะ สาวพลอยตอบกลับบอกว่า จะพยายามนะคะ รู้ตัวว่าผอมไปจริงๆ พี่พลอยขา หนูขอพี่พลอยน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีก 5 โลนะคะ เห็นใน TikTok ที่แฟนคลับลงเป็นห่วงสุขภาพพี่มากๆค่ะ กลับมาสดใสนะคะมัม สาวพลอยตอบกลับเป็นอีโมจิยกมือไหว้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ